ให้อย่างเดียวปรบมือให้แม่ทัพภาคสองว่ะ
อืม
ตาเมืองทมอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ผมปรบมือดังๆเลยนะ
ค่ะ
ไม่สนใจรัฐบาลมึงบอกให้เฮ้ยเจรจาคุยกันถอยกันมันมันกลายเป็นคนดูแลฝ่ายความมั่นคงของรัฐเนี่ย สั่งให้ทหารไทยถอยโคตรพ่อโคตรแม่มึงดิโอ้โอ้ลืมไป เขาเป็นอาเป็นหลานกัน <laughs> เป็นอาเป็นลุงกัน นายกรัฐมนตรีไทยกับกับประธานองคมนตรี นู่นนะนะเขาเป็นอาเป็นหลานเป็นลุงเป็นป้าเป็นอะไรกันเห็นไหม
อืม
มันทุเรศไหมล่ะมันน่าอดสูไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เนี่ย มัน ทหารผ่านศึกคนเฒ่าคนแก่
ค่ะ
ใช่ไหมยังกระเสือกกระสนไปยกพวกกันไปให้กำลังใจน้องๆนุ่งๆทหารที่ท่าเมืองทมแต่รัฐบาลไทยป้างไอ้ผอมนะตบเลยหลังแหวนนาทีมันสมเพชคุณไม่เข้าใจหรือว่าชีวิตวิถี
อืม
ถึงแม้จะเป็นตารางนิ้วเดียวมันก็คือแผ่นดินไทย ตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาล
อืม
พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ ราชนิกูลราชวงศ์ ข้าราชการทุกท่านเขาเคยไปที่นั่นมาแล้ว
ค่ะ
ตาเมืองทมนั่นคือแผ่นดินไทยไอ้บ้า
อืม เออ